ในวงการอุตสาหกรรมก่อสร้าง เอ็กซ์ลิฟท์ เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถตอบโจทย์การทำงานบนที่สูงได้เป็นอย่างดี สะดวก ปลอดภัย ประหยัดเวลา โดยผู้บังคับใช้จะต้องผ่านการอบรมแนะนำการใช้งานจากผู้ให้เช่า อย่างไรก็ตาม โอกาสในการเกิดอุบัติเหตุในขณะปฏิบัติงานด้วย เอ็กซ์ลิฟท์ ก็ยังคงมีความเสี่ยงที่แฝงอยู่จากหลายปัจจัย เช่น อุบัติเหตุศีรษะผู้ปฏิบัติงานชนที่ด้านบน ขณะยก เอ็กซ์ลิฟท์ ขึ้น สาเหตุอาจเกิดจากความผิดปกติของเครื่องจักรเอง หรือการประมาทเลินเล่อของผู้ปฏิบัติงาน เราบริษัท บีบี Rental จำกัด และบริษัท d.rent And Service จำกัด จึงคิดค้นนวัตกรรมป้องกันความเสี่ยงในส่วนนี้ขึ้นมา เพื่อยกระดับความปลอดภัยในการใช้เครื่องจักรกับบริษัทของเรา ด้วยการติดตั้งเซ็นเซอร์สำหรับตรวจเช็คระยะด้านบนในขณะยก เอ็กซ์ลิฟท์ ขึ้น ระบบจะทำงานคล้ายกันกับเซ็นเซอร์ของรถยนต์ มีการแจ้งเตือนในระยะเสี่ยงภัย และ เอ็กซ์ลิฟท์ จะหยุดทำงานอัตโนมัติ หากอยู่ในระยะวิกฤต หากเซ็นเซอร์ตัดการทำงาน แต่ผู้ปฏิบัติงานจำเป็นที่จะต้องยก เอ็กซ์ลิฟท์ ขึ้นอีก เพื่อให้ทำงานในจุดที่ต้องการ ก็สามารถทำได้โดยการกดปุ่มตัดเซ็นเซอร์ชั่วคราวค้างไว้ แล้วยก เอ็กซ์ลิฟท์ ขึ้นด้วยความระมัดระวัง และหากลูกค้าท่านใดสนใจหรือมีข้อสงสัยก็สามารถติดต่อสอบถามมายังทางบริษัทได้ทันทีเลยครับ